สวัสดีครับ พี่ๆชาว Lord Nine Infinity Class ทุกท่านกลับมาพบกับผม PWF Channel เช่นเดิม วันนี้ผมจะมาแชร์จุดเก็บทองกันนะครับ ว่าใครชอบเก็บทองเก็บฟาร์มสบายนะครับผมไม่โดนปิดบอทด้วยจุดต่างๆนะครับ ที่ผมใช้ในการเก็บเลเวลโดยที่เราหลบภัยการโดนฆ่าหรือการปิดบอทนั่นเองนะครับ ว่าผมไปบอทที่ไหน หาทองวันละ สาม ล้าน สี่ ล้านยังไงนะครับผมซึ่งตัวนี้จริงๆ ถ้าปล่อยทั้งวันทั้งคืนอาจจะได้มากกว่า สามถึงสี่ ล้าน อาจจะเป็น สิบ ล้านเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราปล่อยนานๆแต่เรื่องเลเวลมันจะช้านิดนึงนะครับ แต่ต้องยอมรับในส่วนนี้ด้วย เอาละครับ แล้วก็วันนี้จะสอนตั้งค่าการเซตนะครับผมบอทว่าเราจะเซตตีสวนผู้เล่นยังไงนะครับ ซึ่งเกมนี้สามารถทำได้นะ แบบว่ามีคนหัวแดงมาตีเราอย่างเงี้ยเราก็สามารถสวนเขากลับไปได้แต่ระวังโดนลากไปอยู่หน้าวาร์ปด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวทำยังไงนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะบอกหมดเลยแล้วก็ก่อนจะชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผม พี ดับเบิลยู เอฟ Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับผม และพี่ๆท่านใดที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto นะครับ แล้วไม่มีเวลามานั่งปล่อยบอทตลอดเวลานะครับ วันนี้เบสขอเสนอเลยนะครับ UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยพี่ๆฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วสะดวกมากนะ UgPhone เนี่ยเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งเลยที่ช่วยให้พี่ๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแม้โทรศัพท์พี่จะดับไปแล้ว หรือคอมจะปิดไปแล้วก็ตาม หรือว่าจะนอนหลับก็ตามนะครับ ตัวเกมก็จะฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาเลย เหมาะสำหรับพี่ๆที่อยากจะเติบโตแบบรวดเร็วนะครับ และไม่อยากจะเปิดมือถือให้แบตเสื่อมหรือแบตบวมแบตระเบิดตุ้มขึ้นมานะครับผม UgPhone จะเข้ามาช่วยในส่วนนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจนะครับผมผมแนะนำให้พี่ๆลองใช้เป็นตัว เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งมันจะแพงกว่าปกติถึง หนึ่ง เท่าเลย แต่ว่าสเปคนะครับผมมันจะดีกว่าตัวอื่นนะครับถึง สาม เท่าเลย ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าด้วยสำหรับตัว เอ็ม วี ไอ พี นะครับผม ถ้าพี่ๆสนใจนะครับ สามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ใต้ description นี้เลยนะครับผม อย่างที่พี่ๆทราบจากหน้าปกคลิปเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆไปดูจุดบอทนะครับ ที่ที่ได้เงินวันละประมาณเกือบ สิบ ล้านเลยนะครับผมแค่วันเดียวก็ได้ สิบ ล้านเลยนะ ถ้าปล่อยไว้ทั้งวันนะครับผมแอปที่ผมจะใช้ในการบอทวันนี้ก็คือแอป UgPhone นะครับผมก็สามารถปล่อยบอทได้ทั้งวันแน่นอนปลอดภัยหายห่วงนะครับ ซึ่งจุดที่ผมจะพาไปไม่โดนปิดบอทด้วยไม่ตายด้วยนะครับ แต่จุดที่ฟาร์มอยู่ตรงนี้จะเป็นจุดที่ผมชอบหลีกหนีผู้คนมาฟาร์มนะครับ พยายามฟาร์มใกล้บอสอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคนมันจะฆ่าเราจริงก็พี่ฟาร์มตรงไหนก็ตายเหมือนกันนะไม่ว่าพี่จะไปอยู่ดอนปฏิวัติ อยู่ซากสงครามพี่ก็ต้องเหมือนกันนะครับผมอ่ะ เราพาไปดูจุดเก็บทองกันดีกว่าว่า จุดไหนผมฟาร์มที่ไหนแล้วได้ทองเยอะเพราะอะไรนะครับผมสิ่งแรกครับจุดที่เราจะไปฟาร์มกันนะครับ เข้าที่แอ่งน้ำปนเปื้อนนะครับ ไปหน้าห้องทดลองลับ วันนี้เราได้ฟาร์มในห้องทดลองลับกันนะครับ เพราะว่าห้องทดลองลับนะผมบอกไว้ก่อน มันเป็นจุดที่เรียกว่า dungeon นะครับ ต้องแยกไว้สอง part นะครับ เพราะว่ามอนเกมเนี้ยมันจะมีอยู่สองแบบนะครับ เป็นมอนนอก map ธรรมดาเรียกว่า monster ธรรมดาแล้วกัน แล้วก็มอนอีกมอนหนึ่งก็คือมอนใน dungeon มอนใน dungeon นะครับ อี เอ็กซ์ พี จะสูงกว่ามอนข้างนอก แล้วก็เงินที่ได้จะได้มากกว่าเงินข้างนอกนะครับผม แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งเลยสำหรับการ bot ใน dungeon นะครับ ไม่มีของที่เรียกว่าเซลล์โฮมุนให้นะครับ monster ใน dungeon จะไม่ตกเซลล์โฮมุนเลย จะตกแค่ของนะครับผม แล้วก็พวกออมืดมิดอ่ะได้เป็นวัตถุดิบสร้างแทนนะครับ แต่ถ้าเราฟาร์ม monster ด้านนอกนะครับ พี่จะเห็นเลยว่า มันจะมีเซลล์โฮมุนให้เห็นไหมครับ อี เอ็กซ์ พี เซลล์โฮมุนซึ่งเอาไปขายเป็นเงินจริงได้นะครับผม แต่ว่ามันจะไม่ได้วัตถุดิบในการสร้างนะครับ ที่ไว้สร้างอ่า dungeon warp พวกนี้นะครับ ที่มันจะสามารถกดใช้เพื่อ warp เข้ามาในห้องทดลองได้เลยนะครับ เรามาดูจุดดีกว่าจุด spot ที่ผมฟาร์มในห้องทดลองลับนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้มีเยอะมากมาย สามารถฟาร์มได้ทั้งอาชีพตีใกล้ตีไกล แต่แนะนำว่าให้เปิด skill หมู่ด้วยในการฟาร์มนะครับ เอาล่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าเราควรฟาร์มที่ไหน ซึ่งอันเนี้ยมันเหมาะกับสายหมัดมากๆ สายหมัดที่ขาดแคลนเงินนะ ผมว่ามาฟาร์มในนี้สัก สองสามคืนแบบปล่อยนอนมา bot ในนี้นะครับ เพราะว่าที่เนี้ยมันเขตปลอดภัยหมดเลย ยกเว้นเราจะไปเดินในห้องบอสอย่างเงี้ย มันจะเป็นอันตรายนั่นเองนะครับ อ่ะจุดที่ผม bot นะครับ ใกล้ๆห้องของบอสครับ ฝั่งนี้ห้องสี่เหลี่ยมเนี่ย monster จะเยอะมากๆนะครับ แทบทุกจุดเลย อ่าเราลองดูเห็นไหม มันจะมี monster สี่ห้าตัวต่อกอง สี่ห้าตัว หกเจ็ดตัวนะครับ monster จะเยอะมากแต่ monster จะไม่กระจุกเหมือนกับ dungeon ที่อื่นนะครับอ่ะหรือเราจะปล่อย bot ตรงนี้ก็ได้ อ่ะปล่อยแล้วลองดูนะครับ ได้ตัวละสองร้อย สองร้อยนี่เท่ากับพวก monster เจ็ดสิบกว่าเลยนะ พอมันได้เยอะมากครับ ผมบอกเลยแล้วตีมอนเนี่ยสองสามทีก็ตายแล้วครับ ถ้าพี่อยากเร็วหน่อยอ่ะเอาหน้าไม้เอาธนูมายิงก็ได้นะครับ มันก็จะง่ายกว่าแต่ว่าผมเล่นธนูเบาอะเออผมยิงเบาเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเป็น main ธนู main หน้าไม้มาเป็นหลักนะครับ ผมเป็นสายโล่ลบนั่นเอง อ่ะผมก็เลยใช้โล่ลบฟาร์มแล้วเปิด skill หมู่ฟาร์มก็ได้นะครับ ก็จะทำให้ bot ได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วใครที่อยากจะ bot ที่นี่แบบ ไม่ปิดคอมนะครับ ผมก็ใช้เป็นแอป UgPhone นะครับผมถ้าเข้าใน พี ซี หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลย ซึ่งผมแนะนำเลยว่าเราควรใช้ตัว เอ็ม วี พี นะครับสำหรับเกม Lord Nine เนาะเพราะว่ามันจะไม่ lag แล้วก็ผมแนะนำว่าให้ซื้อเป็นสิงคโปร์หรือฮ่องกงเพราะว่า เซิร์ฟเวอร์หลักมันตั้งอยู่ที่ฮ่องกงนะครับผมมันจะทำให้ ping มันเยอะถ้าเราใช้ของไทยแลนด์เนาะใช้สิงคโปร์ฮ่องกงตีไวกว่าเดิมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันดูดีกว่าว่าเล่นใน ยู จี มันดีกว่ายังไงนะครับเอาละครับพอเราเข้ามาในแอป ยู จี มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยสามารถบอทได้ตลอดเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทองต่อนาทีเราได้ประมาณเท่าไหร่นะครับเอาละครับทองต่อนาทีหนึ่งนะครับเราจะได้ทั้งหมดประมาณ สามพัน นั่นเองถ้าตีเป็นชั่วโมงนะครับเอา สามพัน มาคูณ หกสิบ เราจะได้ชั่วโมงละแสนแปดนะครับผมแล้วถ้าเราคูณเอา หกสิบ คูณ ยี่สิบสี่ แล้วก็ เอา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เนี่ยไปคูณ สามพัน นะครับ มันจะได้ประมาณ สี่ ล้านกว่า อันนี้คือเราฟาร์มจุดไม่ใช่จุด spot ด้วยนะ ถ้าเราไปฟาร์มจุดที่มอนเกิดเยอะๆกว่านี้มันก็จะเร็วกว่านี้อีกนะครับ ซึ่งมันสามารถทำได้ถึง สิบ ล้าน แต่ว่ามันยากมากๆนะครับ พี่จะต้องหาจุดที่ ไม่มีคนใกล้เคียงสักเท่าไหร่ แล้วก็ฟาร์มจุดที่มันดีๆขึ้น ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งที่ผมใช้ฟาร์มนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมใช้ฟาร์มนะครับ มันก็จะมีมอนเยอะนิดนึงเป็นสิบกว่าตัวเลย แต่ผมแนะนำว่าให้เอา skill หมู่ขึ้นมาอ่ะสมมติผมเล่นโล่ลบนะครับ ผมก็จะเอา skill หมู่มาใช้ แล้วผมก็จะเปิด skill หมู่หมดเลย มันจะทำให้เราฟาร์มไวยิ่งขึ้นครับ มันจะเป็นการรวมมอนไปในตัวด้วยนะครับสำหรับ skill หมู่ปุ๊บ อ่ะเราใช้ปุ๊บมอนก็จะมาหาเรา เราก็จะฟาร์มได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ พยายามตีมอนที่เยอะๆ แล้วก็พยายามหาชุดที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ที่มันเป็นชุดอ่าออฟสายตังนะครับ มันจะมีออฟตังอีกนะครับ ไอทอง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพวกเนี้ยช่วยได้เยอะนะครับ ถ้าเราจะมาฟาร์มเงินเนาะ แล้วก็ที่เนี่ยข้อดีก็คือมันสามารถฟาร์มเจ้าตัวแท็กตัวนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องซีเรียสเรื่องว่าพลังไม่ถึงฟาร์มช้าหรือยังไงเราสามารถเอาพวกเนี้ยมาเก็บเวลได้เลยนะครับ อ่ะเราถัดไปเราไปสอนการ set bot สวนกลับดีกว่าว่าเราจะสวนคนที่หัวแดงมาตีเรายังไงนะครับ อย่างแรกเลยครับ ให้พี่มาทางด้านขวาไปที่สแกนก่อนนะ แล้วกดฟันเฟืองตรงนี้ครับ ให้เราปิดสแกน monster ออกไปนะครับผม แล้วก็เปิดสแกนอัตโนมัติ สาม วิไว้นะครับ แล้วก็เปิดสแกนผู้เล่นที่เป็นสมาชิกกิลด์ปรปักษ์แล้วศัตรูนั่นเอง เปิดแค่สองตัวนี้นะครับ พอเราเปิดเสร็จปุ๊บ ก็จะตั้งเซตแล้วมันก็จะสแกนรัวๆแบบนี้เลยนะครับ ถัดไปให้เราไปที่ตั้งค่านะครับผม แล้วไปที่การควบคุมนะครับ ให้เราเลื่อน มาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ให้เราปิดตรงนี้ไปครับ เปิดแค่ monster โจมตีก่อนก็ได้ หรือว่าจะเปิดเป็นแบบนี้อย่าเปิด monster โจมตีฉันนะ เพราะมันจะไม่ค่อยสวน แต่ถามว่าสวนไหมยังสวนอยู่นะครับ ให้เปิดเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ปิดสแกนหมายเลขออกไป แล้วก็ปิดปิดปิดเปิดไว้แค่นี้ก็พอครับ ตัวละครที่โจมตีฉันแล้วก็ตัวละครปรปักษ์นะครับเซตไว้แบบนี้ถ้ามีคนมาตีเราที่ไม่ใช่กิลเราหรือเป็นหัวขาว เราสามารถสวนเขาได้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะดีมากๆสำหรับคนที่ชอบปล่อยบอทและพลังเยอะๆ อยากสวนคืนบ้างไม่ใช่แบบพลังเยอะแล้วยอมทุกอย่างอันนี้ไม่ใช่นะครับ ก็สามารถสวนได้ ส่วนวิธีการสวนเนี้ยลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ว่าตีสวนกันไหมสามารถคอมเมนต์มาบอกด้านล่างได้นะครับ เพราะผมใช้วิธีเนี้ยมันสามารถตีสวนได้จริงๆนะ ทดลองกันแล้วในกิลด์หลายคนนะครับ ให้เอาตัวละครอื่นที่เป็นหัวแดงมาตีคืนนะครับ หรือประกาศศัตรูไปประกาศกิลด์ปรปักษ์ไปก็ตีสวนเหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นวิธีเบื้องต้นสำหรับการ ตีสวนตัวละครที่มาทำร้ายเรานะครับ ส่วนนี้ผม PWF Channel ก็ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไรนะครับ คลิปวันนี้ก็มาแชร์จุดฟาร์มตังเล็กๆน้อยๆแล้วก็เทคนิคการเปิดโหมดโจมตีสวนสำหรับเกม Lord Nine นะครับ ส่วนคอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรฝากพี่ๆติดตามกันไปด้วยส่วนวันนี้นะครับ ผม PWF Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน เกม Lord Nine Infinity Class อีกนะครับ ส่วนวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ